คุณจำเหตุการณ์ในรูปนี้ได้ไหมครับ วันที่คุณไปเที่ยวสวนสนุกครั้งแรก คุณจำกลิ่นสายไหม จำเสียงดนตรีม้าหมุน จำได้ว่าใส่เสื้อสีอะไร ความทรงจำเหล่านี้ชัดเจนมากในหัวคุณ แต่ถ้าผมบอกว่า เหตุการณ์นั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริงล่ะ คุณไม่ได้ไปสวนสนุกวันนั้น แต่คุณแค่ดูรูปถ่าย แล้วสมองของคุณก็สร้างเรื่องราวขึ้นมาเอง ยินดีต้อนรับสู่โลกของ false memory หรือความทรงจำเทียมครับ โลกที่สมองของเราไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกล้องวิดีโอที่บันทึกความจริง แต่เป็นนักเล่านิทานที่ชอบเติมแต่งเรื่องราวให้ดูสมจริง เรื่องนี้น่ากลัวนะครับ เพราะมันทำให้เราตั้งคำถามว่า แล้วเรื่องการระลึกชาติของเด็กๆ ที่เป็นข่าวดังล่ะ มันคือเรื่องจริง หรือเป็นแค่ false memory ขั้นรุนแรง เรามักจะได้ยินข่าวเด็ก สามสี่ ขวบ จู่ๆ ก็พูดภาษาแปลกๆ บอกว่าตัวเองชื่อนั้นชื่อนี้ เคยเป็นทหารตายในสงคราม พอพ่อแม่พาไปพิสูจน์ ก็ดันเจอสถานที่จริง เจอคนรู้จักเก่าๆจริง คนส่วนใหญ่ฟันธงทันทีว่า นี่คือหลักฐานการเวียนว่ายตายเกิด แต่ในมุมมองของนักจิตวิทยาและนักประสาทวิทยาคำอธิบายอาจจะซับซ้อนน้อยกว่านั้นครับ ความทรงจำมนุษย์ไม่ได้ถูกเก็บเป็นไฟล์เหมือนในคอมพิวเตอร์นะครับ แต่มันถูกเก็บเป็นชิ้นส่วนกระจัดกระจายทั่วสมอง กลิ่นเก็บที่หนึ่ง ภาพเก็บที่หนึ่ง เสียงเก็บที่หนึ่ง เวลาเราจะนึกถึงมัน สมองต้องประกอบร่างชิ้นส่วนเหล่านี้ขึ้นมาใหม่ทุกครั้ง และในการประกอบร่างนี่แหละครับ คือจุดที่ความมั่วเกิดขึ้น หนึ่ง. จินตนาการผสมความจริง หรือ imagination inflation เด็กเล็ก โดยเฉพาะก่อน เจ็ด ขวบ ยังแยกแยะระหว่างความฝันหรือจินตนาการกับความจริงได้ไม่ดีครับ ถ้าเด็กดูหนังสงครามบ่อยๆ หรือฟังเรื่องเล่าจากปู่ย่าตายาย สมองเด็กอาจจะเผลอเอาเรื่องราวนั้นมาผสมกับจินตนาการตัวเอง แล้วบันทึกเป็นความทรงจำของฉันเองไปเลย สอง. การชี้นำของผู้ใหญ่ อันนี้สำคัญมากครับ เด็กมักจะตอบสนองต่อคำถามชี้แนะของผู้ใหญ่ ถ้าพ่อแม่ตื่นเต้น แล้วถามว่า หนูเคยเป็นทหารเหรอ ตายที่ไหน ชื่ออะไร เด็กอาจจะพยายามสร้างเรื่องราวขึ้นมา เพื่อตอบสนองความคาดหวัง หรือเพื่อได้รับความสนใจโดยไม่รู้ตัว สาม. ความบังเอิญ พอเด็กพูดชื่อหมู่บ้าน หรือชื่อคนออกมา ผู้ใหญ่ก็จะพยายามไปสืบหา ถ้าเจอหมู่บ้านชื่อคล้ายๆกัน หรือมีคนตายชื่อคล้ายๆกัน เราก็จะเหมาทันทีว่า ใช่แน่ ๆ โดยมองข้ามรายละเอียดอีกร้อยอย่างที่ไม่ตรงกันไป นี่คืออคติการยืนยัน งานวิจัยของนักจิตวิทยาชื่อดัง เอลิซาเบธ ลอฟตัส พิสูจน์แล้วว่า เราสามารถปลูกฝังความทรงจำปลอมใส่หัวคนได้ง่าย ๆ แค่ไหน เธอทำให้คนเชื่อว่าตัวเองเคยหลงทางในห้างตอนเด็ก ทั้งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริง วิทยาศาสตร์ไม่ได้บอกว่าการระลึกชาติไม่มีจริงนะครับ แต่ก่อนจะเชื่อว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ เราต้องตัดความเป็นไปได้ทางสมองออกไปให้หมดก่อน False memory เตือนเราว่า สิ่งที่เราจำได้แม่นอาจไม่ใช่ความจริงเสมอไป ลองกลับไปถามพ่อแม่ดูสิครับว่า เรื่องวัยเด็กที่คุณจำได้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ถ้าชอบการไขปริศนาสมองแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ